สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ มาเดินเล่น ถ่ายคลิปกำลังจะลง YouTube แบ่งกินบ้าง เร็วเร็ว
พี่ปิ่นมาที่
พี่ห่วงอ่ะ พี่ห่วงอ่ะ
ไหนอะปิ่นที่กดน้องปิ่น
อยู่บ้าน โอเค
อะไรของเธอ เธอเป็นอะไรของเธอ
ถ่ายคลิปจะลงวิดีโอ
ลงทำไม ไม่ให้ลง
จะลง YouTube
ทูบอะไรไม่ให้ลง
อ้าวหนูลง YouTube ด้วย
ปิ่นได้ยินพี่เคาะกระจกวะ เฮ้ยพี่เรียกน้อง
อร่อยมาก
พี่อยากเล่น ปิ่น
ถ่ายคลิปดู ปั่นจักรยานกันก่อนนะ ไปไปเอาจักรยาน อุ้ย อุ้ย ลำบากหน่อย ใช้มือเดียวอีกมือนึงถือกล้อง นะคะพ่อมันเหนียวนะพ่อกินได้ไงอะนะคะ สนุกมาก
เดี๋ยวกลับไปไหนไปเป็นน้องอันนั้นเล่นได้ปะ
เดี๋ยวเดี๋ยว นะคะอุ้ยชนไก่ โอ้ย เดี๋ยวกลับรถก่อนกลับรถไปหาน้อง โอ้โอ้ นี่นะคะ อารมณ์ดีวันนี้ว้ายชนน้อง ก็เลยมาถ่ายคลิปลงนิดนึงอะนะ <laughs>
คนชันพี่ถ่าย
ถ่ายคลิปอารมณ์จริงอะ เอออารมณ์จริงอะ <laughs> ไม่เป็นไรอะ อย่าลืมมาดูช่องเอกสิทธิ์ปิ่นกชกรนะคะ ลื่นเริงฮาวัดนะคะ บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ถ้าใครอยากชมคลิปใหม่ๆของปิ่นนะคะ กดกระดิ่งตรงนี้เลย บ๊ายบาย ไปถ่ายคลิปลงใหม่นะคะ